มาเลย recap รีใจ อี พี สาม ของ My Love Mix-Up เขียนรักด้วยยางลบนะคะ ก็คือยังคงไทม์ไลน์ใกล้ๆกับฝั่งซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่เนาะหมายถึงว่าเส้นเรื่อง เวลาแบบว่ายังจบตอนเริ่มตอนจบตอนคล้ายๆของฝั่งญี่ปุ่นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า อี พี นี้มันก็จะเป็น อี พี ที่พูดถึงความสัมพันธ์ของตัว ละครพระเอกกับตัวน้องอะตอมใช่ปะ ว่าเหมือนกับแบบอ่ะเปิดเรื่องมาเนี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าวาดรูปหลังจากที่ อี พี สองอ่ะ ตัวน้องอะตอมกับน้อง มัดหมี่อ่ะเขาไปคุยกันแล้วใช่ปะว่าอ่ะโอเคเราอ่ะชอบคนละคนกันนะก็เลยเปิด อี พี มาด้วยการที่แบบว่า ชวนเลยว่า นายมาเป็นคู่แบบว่าเออวาดรูปกับเราหน่อยสิแล้วก็ให้ตัวน้องฮาร์ปเออให้ตัวน้องฮาร์ปไปคู่กับตัวน้องมัดหมี่ใช่ปะแล้วตัวอะตอมก็มาคู่กับกองทัพอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือระหว่างวาดอ่ะ มันหมี่ก็บอกว่าเริ่มเลยอะตอมเริ่มจากเขียนชื่อกองทัพลงในยางลบ แล้วก็ทำตกอีกแล้วให้พระเอกเห็นซึ่ง ฉันคิดว่าพระเอกน่าจะเห็นนะตอนช็อตที่แบบว่ากำลังจะก้มไปเก็บอะชื่อตัวเองแม่งหลาขึ้นมาขนาดนั้นอะคิดว่ายังไงพระเอกก็ต้องเห็นแต่ว่าพระเอกก็รู้อยู่แล้วใช่ปะว่าน้องอะแบบว่ามียางลบชื่อตัวเองอะแต่เขาจะงงหรือเปล่าวะว่าแบบมันเขียนอีกแล้วเหรอ นี่มันคลั่งรักเราขนาดนั้นเลยเหรอ มันเขียนชื่อเขาในยางลบอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าเอ็นดูดี เป็นแบบว่าเล็กๆน้อยๆใช่ปะอ่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะเจ้าอะตอมกับมัดหมี่อ่ะนางก็มานั่งคุยกันเว้ยในแบบว่า น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นห้องสมุดหรือเป็นแบบว่า ไม่น่าใช่ห้องเรียนแน่นอนแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเด็กจะมานั่งอย่างเงี้ยน่าจะเป็นห้องสมุดของโรงเรียนคิดว่านะเป็นแบบว่าพื้นที่ส่วนกลางที่เขามาใช้กันอะไรเงี้ยเออก็มานั่งคุยกันเว้ยแล้วแบบนั่งลบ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 ยิ่งใช้ยังลบยิ่ง เห็นประสิทธิภาพประสิทธิผลของมันนะอะไรอย่างเงี้ยคำอธิษฐานมันจะเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยจะได้คุยกับเขา อะตอมก็ลบจ้าลบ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 กองทัพมาเห็นก็แบบ เฮ้ยเขาดูยุ่งนะไปดีกว่า แต่ว่ากับมันมีลบฮาร์ปก็เดินมาคุยนะเดินมาแบบเออเก็บดินสอให้ดินสอตกอ่ะแล้วก็เดินไป เออ เป็นแบบว่า มุกตลกตลกของคู่นี้แบบเออน่ารักดี เรื่องนี้กลายเป็น rom-com เนาะหมายถึงว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นไม่ได้ดูเป็น rom-com ขนาดเนี้ยเวอร์ชันไทยมันดู ทำให้มันเป็น rom-com ขึ้นมาให้มันแบบดูตลกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็ดีเรารู้สึกว่าก็ยัง อยู่ใน เกณฑ์ที่แบบโอเคอะปรับมาแล้วยังโอเคสำหรับเรานะ เพิ่มความตลกขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยใช่ปะ แล้วพอเหมือนกับ มาคุยกันเรื่อง เข้าห้องเรียนอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นประเด็นที่ว่า เกรดอะตอมอะไม่ค่อยดีเลยช่วงสอบที่ผ่านมา ก็เลยแบบว่าหุยเนี่ยคะแนนไม่ดีขนาดเนี้ยจะซ้ำชั้นไหมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วคือ ชมอีกละชมเลยว่าน้องน่ารักมากเลยน้องเล่นน่ารักมากเลยชื่อโฟร์อะน้องโฟร์เล่นน่ารักมากเลย ของฝั่งญี่ปุ่นอะก็น่ารักนะแต่ว่า ของฝั่งไทยอะมันจะมีความแบบว่าพอน้องไม่ได้สูงเท่า ขนาดนั้นใช่ปะ มันเลยกลายเป็นว่าน้องดูตัวเล็กแล้วก็แบบตะปุกตะปิกอะเออมันคือแบบตะปุกตะปิกอะ แล้วคือเวลาทำหน้าหงือเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากเลยเว้ยคือน้องน่ารักมาก โคตรจะน่ารักเลยอะ คุยกันเรื่องคะแนนสอบใช่ปะก็แบบเอ้ยหันไปถามกองทัพอย่างเงี้ยกองทัพก็แบบอืมเราก็คะแนนตกเหมือนกันนะได้ยี่สิบแปดอะ ยี่สิบแปดเต็มสามสิบ แต่เขาเรียนเก่งไงเขาก็อาจจะเคยได้สามสิบใช่ปะแล้วพอเนี่ยคะแนนมันตกลงมาแบบสองคะแนนอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบคะแนนเขาก็ตกเหมือนกันนะ ก็ในเมื่อคนเก่งอยู่ตรงหน้าแล้วเราก็ต้องใช้ประโยชน์ถูกไหมนอกจากเราจะลอกการบ้านเขาแล้ว เราก็ยังขอให้เขามาติวให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วพอ เขาไม่เก่งวิชาอังกฤษขนาดนั้นอาจจะต้องแบบขอคนอื่นเข้ามาช่วยด้วยก็เลยแบบ <coughs> Good morning teacher ท็อปอิงคนล่าสุดของห้องก็ตั้งอยู่ฝั่งขวาอะตอมเพราะฉะนั้นก็เข้าแก๊งมา มาติวกัน สี่หน่อก็เลยได้ไปติวกันที่บ้านกองทัพใช่ปะแล้วคือ ไอ้ที่มันเป็นน้องแมวอะเรารู้สึกว่าเราชอบตรงนี้มากเลยที่ปรับมาให้ น้องอะตอมอะได้เข้าไปช่วยเจ้าน้องมอมแมม ก่อนที่กองทัพจะเอาน้องมอมแมมมาเลี้ยงใช่ปะคือฝั่งเวอร์ชันญี่ปุ่นน่ะ อีดาตัวพระเอกอะเขาเก็บมาเมทาโร่มาเลี้ยงนานแล้วเว้ยตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็อยู่ด้วยกันมาจนโต แต่ว่าพอปรับเปลี่ยนมาให้ทั้งสองตัวละครน่ะได้มีปฏิสัมพันธ์กันผ่านน้องแมวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันยิ่งเพิ่ม โอกาสการตกหลุมรักให้พระเอกสูงมากๆเลยเพราะว่าเราได้เห็นเขามาสอง อี พี แล้วใช่ปะว่าเออเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนแบบว่า น่ารักเป็นคนจิตใจดีระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งน้องแมวตัวนี้อ่ะเขาก็เคยมาช่วยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนรักสัตว์อีกอะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นคนที่แบบ ไทป์ใกล้ๆกันอะเออลักษณะนิสัยของสองตัวละครเนี้ยจะใกล้ๆกันคือ ตัวน้องกองทัพกับน้องอะตอมอะแต่ต่างตรงที่ว่าน้องอะตอมอะมีอะไรน้องก็จะ express ออกมาเลยใช่ปะโดยการที่แบบว่า คิดอะไรก็พูดก็แสดงออกมาทันทีอะทุกอย่างอะแสดงผ่านสีหน้าออกมาทั้งหมด ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรก็ตามอะตอมจะแสดงสีหน้าทั้งหมดออกมา โดยแบบเก็บไม่ได้อะเป็นคนแบบหน้าออกอะส่วนกองทัพอะก็จะเป็นคนที่แบบไม่รู้เรื่องเว้ย ใช้คำว่าไม่รู้เรื่องได้ปะเหมือนเขาเป็นคนที่แสดงความรู้สึกไม่เก่งเหมือนที่เขาพูดอะเออ มันก็เลยแบบว่า งงงอ่องอองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าเรารู้สึกว่าพื้นฐานเบสนิสัยของสองตัวละครเนี้ยมันใกล้ๆกัน ก็เลยทำให้พอมีเรื่องที่แบบ ได้พบเจอได้มีประสบการณ์ร่วม เออ มีประสบการณ์ร่วมที่แบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ย เลยทำให้สองตัวละครเนี้ย ตกหลุมรักกันได้ง่ายมาก ซึ่งโอเคเรารู้สึกว่าปรับบทมาได้ดีนะ แล้วก็ พอนั่งติวกันไปสักพักหนึ่งใช่ปะเจ้าหาบอะมันก็สงสัยว่า มันมีอะชอบกองทัพหรือเปล่า ก็เลยถามออกไปตอนที่กองทัพไม่อยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วอะอะตอมกับมันหมี่ก็รู้กันไงว่าแบบเอ้ยก็ชอบฮาร์ปนั่นแหละ เลยแบบว่า พยายามอะตอมพยายามจะช่วยว่าแบบเอ้ยไปถามเขาทำไมเล่าอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายมันหมี่ก็เหมือนจะบอกแต่ไม่ได้บอกเพราะว่ากองทัพเข้ามาขัดก่อนใช่ปะก็เลยแบบออกมานั่งหน่อยข้างนอกว่าแบบ เฮ้ยสุดท้ายแล้วอะเราก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยนี่นาอะไรอย่างเงี้ย ของเวอร์ชั่นญี่ปุ่นอะ flashback ปะ เรารู้สึกว่าไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะ เพราะว่าเวลาน้อยกว่าใช่ปะแล้วก็ flashback ให้เห็นว่าจริงๆแล้วอะเฮ้ยน่ารักมากเลยซีนที่มาช่วยอะคือแบบ เข้าใจเลยว่าทำไมถึงตกหลุมรักคนนี้อะ แบบว่าน้องลืมเอาบัตรสอบมาแล้วก็กำลังเครียดมากๆใช่ปะ แล้วคนคนนี้ก็เดินเข้ามาช่วยเว้ยแถมยังแบบ มาทำตัวน่ารักใส่อ่ะเออตัวน้องฮาบอะน่ารักมากเลยอ่ะ พอแบบเจออย่างนี้เข้าไปใช่ปะแล้วช็อตสุดท้ายที่ยิ้มให้อ่ะคือแบบตาย ถ้าเป็นฉันฉันก็คงจะแบบรู้สึก puppy love กับคนคนนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบโอ้มันน่ารักมากเลยอ่ะก็เลยอ่าเป็นที่มาว่าโอเคชอบคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มานั่งติวกันต่อใช่ปะพอติวกันต่อเสร็จอะตัวฮาร์ฟกับมันหมี่อะเขาก็ติวกันเสร็จแล้วอะตอมก็เลยแบบเออไล่ๆให้กลับบ้านไปแบบ เฮ้ยกลับดีๆนะกลับดีๆกลับดีๆน้องอะตอมน่ารักมากจริงคือแบบว่าอย่างที่เราบอกอะน้องดูตะปุกตะปิกมากเลยอะดูแบบเป็นไอตัวเล็กอะ น่ารักมากแล้วพอไล่ให้เขาสองคนกลับไปด้วยกันใช่ปะกลายเป็นว่าตัวเองก็อยู่กับกองทัพสองคนเว้ย แล้วก็แบบเอ้าทำยังไงดีวะเนี่ย แล้วต้นติวคือแบบ เรามาอยู่ด้วยกันสองคนแบบนี้กับคนที่ชอบแล้วมายื่นหน้าทำตัวน่ารักใกล้ๆขนาดนี้ใครมันจะไม่หวั่นไหวถูกปะ เออแต่กองทัพก็แบบ นายเองก็คิดถึงในเรื่องของเราเหมือนกันเหรอ เราชอบคู่นี้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาที่แบบมีอะไรอ่ะเหมือนเขาจะพูดออกมาตรงๆเลยใช่ปะด้วยความที่นิสัยน้องอะตอมอ่ะเป็นคนที่แบบเก็บอาการไม่อยู่อยู่แล้วอ่ะมีอะไรนางก็จะแบบ พูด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 ออกไปเลยแสดงสีหน้าแสดงท่าทางออกมาเลยใช่ปะในขณะเดียวกันน่ะตัวน้องกองทัพอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่ามีอะไรสงสัยก็อยากจะพูดออกไปเหมือนกันแต่ว่าในลักษณะที่ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อย่างน้อยเขาก็พูดออกมานะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเท่าไหร่อ่ะแต่พอเขาได้ยินว่าแบบเอ้ยอะตอมก็คิดมากเหมือนกันหรอเขาก็พูดออกมาตรงๆเลยว่าแบบ เอ้ยเนี่ย นายก็คิดเรื่องของเราทั้งวันเหมือนกันหรอ ก็เลยเขิน เขินปุ๋งไปเลย <laughs> ส่วนฝั่งมันมีกับไอ้เต้าฮาร์ปก็ รู้สึกว่าเขา present ตัวละคร ละเมียดเนาะใช้ซีนเมื่อกี้ที่มันเป็น ซีนก่อนที่มัดหมี่จะขอว่าแบบเอ้ยเนี่ยไปส่งแล้วหน้าปากซอยเนี่ยใช้เวลาละเมียดมากเลยรู้สึกว่าเขาเป็นซีนปั้นเลยอะ มัดหมี่สวยมากซีนเมื่อกี้คือแบบ โห รู้สึกว่าออร่าฟิงฟิงเลยอะแล้ว cast คู่เนี้ยคือเราอะ ชอบคู่รองตั้งแต่เห็น อี พี หนึ่งแล้วรู้สึกว่าคู่รองอะเฮ้ยเขา cast มาตรงมากเลยอะน้องผู้หญิงอาจจะไม่ได้หน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มหวานจ่อยตากลมบล็อกเหมือนกับเวอร์ชันญี่ปุ่นใช่ปะแต่ว่าน้องมีกลิ่นแบบเด็กญี่ปุ่นมากเลยอะยังมีความแบบว่าเป็นสาวน้อยน่ารักที่แบบว่า หน้าตาจิ้มลิ้มอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าน้องมีกลิ่นญี่ปุ่นมากเลยน้องผู้หญิงอะ แล้วส่วนฮาร์บอะเราพูดตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วว่าหน้าโคตรเหมือนไอดะเลยอะคือแบบเขา cast น้องคนนี้มาตรงมาก เห็นหน้าครั้งแรกตกใจแล้วแบบเฮ้ยหน้าเหมือนไอดามาก คู่รองเนี่ย cast หน้ามาแบบแทบจะเป๊ะๆเลยอะ แล้วก็การแสดงก็ดีการแสดงโอเค แบบว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบน่ารักอะแล้วน้องสองคนเป็นเด็กใหม่ทั้งคู่ใช่ปะน้องไอ้เจ้าคู่หลักอะ ผ่านงานมาแล้ว แต่ว่าน้องคู่รองอะเหมือนจะเป็นเรื่องเนี้ยเรื่องแรกเพราะเขาขึ้นแนะนำใช่ปะว่าแบบ แบบแนะนำอะเออก็น่าจะเป็นคู่ที่เพิ่งได้ ลงเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกอะไรเงี้ยแล้วแบบการแสดงโอเคเลยนะโดยเฉพาะน้องมันหมี่น่ารักมากโคตรน่ารักเลยโมเมนต์สร้างได้ด้วยตัวเราสุดๆอ่ะโคตรดี มันทำให้เรารู้สึกเชียร์มากกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยนะ คือเหมือนกับแบบว่า มังงะเป็นยังไงไม่รู้เนาะ แต่ว่าตัวซีรีส์อะ ไม่ค่อยได้ฉายให้เห็นความสัมพันธ์ของคู่ที่สองคู่ของ น้องคู่รองอะเท่าไหร่ จะเห็นอีกทีคือ อี พี ท้ายๆเลยอะแบบว่ากว่าจะเลิกตีกันอะ กว่าจะเริ่มแบบว่าเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองอะ อี พี แบบว่า กลางไปแล้วอะกลางไปแล้วสักพักหนึ่งอะ เออแต่ว่าพอเราได้เห็นการที่เขาแบบว่าค่อยๆได้ขยับความสัมพันธ์เรื่อยๆได้แบบใกล้ชิดกันเรื่อยๆอะมันทำให้เรารู้สึกเชียร์น้องคู่ มัดหมี่อะ ไปพร้อมๆกันกับคู่ของอะตอมเว้ยคือตอนที่เป็นเรื่องฝั่งญี่ปุ่นที่เราดูอะเราจะเชียร์แค่คู่หลักใช่ปะคู่รองก็แบบ เมื่อไหร่วะเมื่อไหร่วะเออมันจะเป็นความรู้สึกเนี้ยแต่พอเป็นตัวของไทยที่ปรับมาแล้วอะด้วย sequence เวลาด้วยมั้งเหมือนพอมีเวลาเล่ามากขึ้นมันก็เลยเล่าได้ละเอียดมากขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยมีเวลาขยายความสัมพันธ์มากขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยเราแบบชอบมาก ตกกลางคืนก็อาจกลับบ้านกันใช่ปะแล้วก็ตอนที่ออกมาส่งหน้าบ้านนะแม่ก็กลับมาพอดีซึ่ง แม่เป็นสาววายหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าในเวอร์ชันญี่ปุ่นอะแม่พูดเลยว่าแม่เป็นแฟนคลับอยู่นะ เออคือแบบว่า แม่ของเจ้ากองทัพอะก็แบบโชว์รูปให้ดูแล้วแบบเอ้ยเนี่ยที่เล่นบุพเพเลล่าคู่กันใช่ไหมแบบตัวจริงน่ารักกว่าในรูปอีกนะเนี่ยเอ้ยคือแบบแม่น่ารักแม่น่ารักนั่นแหละก็เลยแบบว่าอุ้ยไม่เห็นบอกเลยว่าสนิทกันจะได้ชวนมากินข้าวกันอะไรอย่างงี้ใช่ปะ พระเอกก็แบบ <laughs> เป็นเพื่อนร่วมห้องครับ ซึ่ง อ่าพอเขามาขยายทีหลังเราถึงโอเคเข้าใจเก็ตว่าทำไมพระเอกถึงพูดแบบนั้น ส่วนหนึ่งน่าจะเพราะว่าเขาอะ คิดว่าอะตอมชอบเขาใช่ปะการที่เขาไปพูดว่าเป็นเพื่อนกันอะเขาก็กลัวว่าอะตอมจะรู้สึกไม่ดีหรือเปล่าว่าแบบ อุ้ยเนี่ยเราชอบไงเราไม่ได้อยากเป็นเพื่อนเออเขาอาจจะคิดแบบนี้เนาะในแบบ ในหัวกองทัพอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งพูดว่าเป็นเพื่อนร่วมห้องมันยิ่งรู้สึกห่างเหินกันมากกว่าเดิมปะ ใช่ไหมแต่ก็เข้าใจถ้าเป็นในบริบทญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคำว่าเพื่อนนะมันคือการที่แบบว่า feel like ไอ้เจ้าโทยดะชื่ออะไรนะในเรื่องอ่ะน้องอังเปาอ่ะอาจจะเป็น feel นั้นหรือเปล่าว่าแบบ เป็นเพื่อน say hi พูดคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับน้องอะตอมเนี่ยนั่งด้วยกันมาปีนึงอ่ะยัง ไม่รู้จักกันอะเพิ่งมารู้จักกันตอนม ห้าไอ้ที่เก็บยางลบอะถูกปะเพิ่งได้มาเริ่มคุยกันจริงๆหลังจากที่เขาแบบว่าเก็บยางลบได้แล้วยางลบเป็นชื่อเขาอะก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้รู้สึกสนิทใจถึงขนาดนั้นหรือเปล่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วทีเนี้ยนอยนอยกินเลยอะตอมก็นอยสุดๆผ่านมาวันถัดไปก็ยังนอยอยู่ว่าแบบ มองหน้าทำไมไม่ต้องมองเลย แต่คือมันเป็นวิชาวาดรูปใช่ปะก็เลยต้องมองหน้าก็แบบไม่มองจะวาดได้ไง พอเถียงไม่ออกมันก็เลยแบบ ไม่รู้แล้วก็ลุกขึ้นมาดูรูปที่เขาวาดก็ยิ่งนอยเข้าไปอีกว่าแบบเฮ้ยวาดรูปเก่งจังวะแม่งจะเก่งทุกอย่างไม่ได้นะ ก็เลยพาไปดูรูปที่อะตอมวาดซึ่งจริงๆแล้วเวอร์ชันญี่ปุ่นน้องวาดแย่กว่านี้อีกนะ เจ้าน้องตัวนายเอกอะวาดแย่กว่านี้อีกนะ น้อง ชื่ออะไรนะไอ้น้องอะตอมที่เป็นน้องโฟร์อะวาดอะโอเคแล้วนะหมายถึงว่าถ้าเป็นแนวการ์ตูนล้อเลียนหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบวาดสวยเลยนะแนวนั้นอะเออ เราก็เลยแบบเอะนิดนึงที่พระเอกขำ จริงๆวาดสวยนะเป็นแบบ น้องไปต่อยอดเป็นการวาดการ์ตูนได้เลยอะเออวาดสวยอยู่แล้วพอแบบว่าโดนขำใส่ใช่ปะน้องมันหงุดหงิดหงุดหงิดอยู่แล้วอะก็เลยแบบขยำขยำขยำลูกโยนทิ้งแล้วก็แบบนอยไปเลยโวยวาย อารมณ์สวิงนิดนึง นางกำลังคิดมากไงก็อาจจะนอยๆนิดนึง ดูแบบขี้โวยวายอะ ขี้โวยวายนิดนึง พอโดนโวยวายใส่ใช่ปะพระเอกก็แบบเก็บมาคิดเว้ยว่าแบบ คิดคิดคิดคำในหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งเหลาดินสออยู่กับฮาร์ปใช่ปะก็นั่งคิดคิดคิดแล้วอยู่ดีๆฮาร์ปก็พูดขึ้นว่า อะตอมเดี๋ยวนี้แบบไม่น่ารักเหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยกองทัพก็แบบ อ๋อมันคือคำนี้นี่เองคือแบบเขากำลังหาคำในหัวอยู่ว่า อะตอมจะใช้คำอะไรแทนได้ซึ่ง ทำไมถึงให้กองทัพคิดอย่างนี้วะ เหมือนกับแบบว่าก่อนหน้านี้มันจะมีไอซีน โซเดียมเรเดียมใช่ปะ เอ็น เอ อ่ะ เอมันคือสูตรวิทยาศาสตร์ตารางธาตุใช่ปะ โซเดียมก็คือ เอ็น เอ ก็คือหน้าแล้วก็เรเดียมคือ R แล้วก็แบบ โพแทสเซียมคือ K อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นคำว่าน่ารักใช่ปะก่อนหน้านี้แล้วคือ กองทัพก็คิดถึงคำว่าน่ารักไปแล้วแล้วทำไมถึงยังให้ตัวละครกองทัพมานั่งนึกว่า อะตอมน่ารักอีกวะหมายถึงแบบนึกคำในนี้นึกคำในหัวไม่ออกที่จะแบบ พูดมันออกมาว่ามันคือคำว่าน่ารักอะไรเงี้ยแปลกๆนิดนึงแต่ก็อ่ะโอเค เขาคงอยากให้ตัวละครกองทัพมันดูซื่อบื้อมั้งแต่มันก็ไม่น่ามีใครซื่อบื้อขนาดนั้นปะวะ อาจจะมีก็ได้เนาะใครจะไปรู้ นั่นแหละมันก็เลยทำให้ตัวฮาร์ปแบบเอะเอะว่าแบบเฮ้ย หรือว่ากองทัพแบบว่ามองอะตอมน่ารักเป็นไอ้เต้าเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแจ้นมาบอกอะตอมเว้ยแบบอะตอมกองทัพมันชอบแกแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบอ่าได้เล่าความจริงแค่ครึ่งหนึ่ง ว่า คือยังลบอ่ะ มันทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ฮาร์ปก็เลยแบบเฮ้ยถ้างั้นก็ไปบอกเขาสิปล่อยให้เขาเข้าใจผิดทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็เลยกลายเป็นแบบอ้าวก็ชอบจริงแล้วไงคือน้องอะตอมมันชอบจริงแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะโอเคเดี๋ยวเคลียร์เองเดี๋ยวเคลียร์เอง กลายเป็นว่าคิดมาก ตกกลางคืนไปนอนนับแกะก็นับเป็นกองทัพตัวที่สาม กองทัพตัวที่สี่ คิดมากไม่ได้นอนทั้งคืนก็เลยตื่นมาตอนเช้าไข้ขึ้น แล้วก็ไม่ไปโรงเรียนโทรมาบอกฮาร์ปว่าแบบ เออ ไม่ไปโรงเรียนนะไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อคืนนอนดึก เรารู้สึกว่าน้องอะตอมกับแม่อะคือเราอะคิดแล้วแหละว่าน้องอะตอมกับแม่น่ารักจังเลยใช่ปะเพราะว่า น้องอะแทนตัวเองด้วยชื่อแบบ แบบอะตอมดีขึ้นแล้วนะแม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่า น้องแทนชื่อตัวเองกับแม่อะน่ารักมากเลยซึ่งเขาก็มาเฉลยทีหลังใช่ปะว่าตัวน้องอะอยู่กับแม่แค่สองคนเราเลยเข้าใจนิดนึงแล้วเว้ยว่าแบบทำไมตัวละครอะตอมถึงแบบดูติดนิสัยเด็กผู้หญิงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วพอ แม่ก็บอกว่าสั่งของแบบว่าเดี๋ยวให้พี่ไรเดอร์เขามาส่งข้าวนะอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าพี่ไรเดอร์คือกองทัพ กองทัพเดินสวนกับพี่ไรเดอร์พอดีก็เลยแบบว่าเออ รับข้าวให้ เราก็เลยแบบขึ้นมาบนห้องกันอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งแบบวาดรูปกันใช่ปะ แล้วกองทัพก็เลยได้โอกาสเล่นกีตาร์ที่ตอนอยู่ที่บ้านกองทัพอะมันจะมีช็อตที่อะตอมอะถามใช่ปะว่าแบบเฮ้ยนายเล่นกีตาร์ด้วยเหรอเล่นให้ฟังหน่อยสิแต่กองทัพอะ ไม่เล่นใช่ปะมาเล่นในห้องอะตอมนี่แหละก็มาเล่นแล้วก็เล่นเพลงใหม่เมื่อกี้อ่านชื่อเพลงตอน end credit ชื่ออะไรนะลืมอีกละ อะไรไม่รู้ว่ารัก สักอย่างหนึ่งอะเออนั่นแหละเมื่อกี้อ่านชื่อตอน end credit แล้วลืม ก็เล่นเพลงนั้นแล้วก็เกิดเป็นจังหวะตกหลุมรัก <laughs> เออเพราะว่าเสร็จอะไรเสร็จอะมันก็ดึกดื่นค่ำคืนใช่ปะอะตอมก็เลยบอกว่ามันก็ดึกแล้วนะแม่เราก็ไม่อยู่ส่งด้วยอะนอนค้างสักคืนปะล่ะ ชวนผู้ชายนอนค้างบ้านเดี๋ยวจะตีให้ ไม่เป็นไรเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันนอนได้ไม่เป็นไรถ้าเป็นเด็กผู้หญิงอย่างเงี้ยไม่ค่อยเหมาะแต่ว่าเป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันนอนได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาก็ไม่ได้นอนด้วยกันเพราะว่าไล่กองทัพไปนอนปลายเท้า นอนเป็นปลายเตียง จริงๆแล้วอะถ้าแกสนิทใจกันแกก็ควรจะให้ขึ้นมานอนข้างบนคือแบบว่าแกเป็นเด็กผู้ชายอะแกนอนด้วยกันได้เว้ยมันแบบไม่เป็นไรถ้าเกิดเป็นเด็กผู้หญิงยังพอเก็ตนะเข้าใจว่าแบบ เออมันคือการให้เกียรติใช่ไหมเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายไม่ควรจะนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วอะน้องเป็นเด็กผู้ชายทั้งคู่ควรขึ้นมานอนด้วยกันบนเตียงนะเพราะว่าให้เพื่อนไปนอนพื้น ให้เพื่อนไปนอนพื้นอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละแต่สุดท้ายก็คือไม่ได้นอนเพราะว่าอะตอมก็ ลุกขึ้นมานั่งคุยใช่ป่ะว่าแบบ เออเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่านายก็มีกีตาร์เหมือนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอะตอมก็เลยเล่า เป็นปมของตัวเองขึ้นมาว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่าพ่อนายซื้อไม้แบตให้อ่ะ พ่อเราอ่ะก็ซื้อกีตาร์ให้เหมือนกันตอนแรกอ่ะพอพูดช็อตนี้ขึ้นมาใช่ป่ะว่าแบบตอนแรกเขาว่าจะ ถ้าว่างๆเดี๋ยวจะมาสอนเล่นอะไรเงี้ยเราอ่ะตกใจคิดว่าพ่อน้องแบบเสียแล้วหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว อี พี ที่แล้วอ่ะ อี พี หนึ่ง ใช่ อี พี หนึ่ง มันจะมีซีนที่พอน้องอ่ะรับไม้มาจากกองทัพใช่ปะแล้วหน้าน้องดูสะเทือนใจนิดนึงอ่ะเออเราก็เลยคิดว่า หรือว่าน้องแบบว่าคุณพ่อเสียไปแล้วแต่จริงๆแล้วคือไม่ใช่คุณพ่อกับคุณแม่แบบว่าเกิดการหย่าร้างกันขึ้นใช่ไหมแล้วก็ ทะเลาะกันออกจากบ้านไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับเป็นปมในใจอะตอมนิดนึงใช่ปะ กองทัพก็เลยแบบว่าแชร์ประสบการณ์ของตัวเองขึ้นมาบ้างอะว่า เนี่ย คุณพ่อไปทำงานต่างประเทศนานๆจะกลับมาทีใช่ไหมคุณแม่ก็แบบมีเหงาบ้างมีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชอบหยิบอัลบั้มรูปขึ้นมาดูแล้วก็ร้องไห้ กลายเป็นการ deep talk กันของสองตัวละครซึ่งเรารู้สึกว่ามัน โอเคมากเลยนะหนึ่งคือมันเป็นซีนกลางคืนใช่ปะ เรารู้สึกว่าซีนกลางคืนมันจะทำให้อารมณ์มัน deep down มากกว่าซีนกลางวันอะเพราะฉะนั้นน่ะพอมาเล่า ปมความรู้สึกของตัวเองในซีนกลางคืนเราเลยรู้สึกอินมากๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ น่าจะถึงเวลาที่ตัวละครมันต้องได้ทำความรู้จักกันเพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมก็เลยแบบเออดีมากเลยที่ใส่ซีนนี้เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่า ต้นฉบับ คุณพ่อคุณแม่ของ เจ้า น้องอาโอกิเขา เป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเอามาปรับเวอร์ไทยให้มันแบบว่าดูมีกิมมิคขึ้นก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า ดีที่ใส่เรื่องนี้เข้ามารู้สึกว่าแบบสงสารน้องอะตอมมากเลยแล้วพอเหมือนกับแบบว่าคุยกันไปได้สักพักหนึ่งใช่ปะกำลังจะเกิดจังหวะตกหลุมรักคุณแม่เข้ามา คุณแม่เข้ามาว่าแบบเอ้ยเนี่ย เพื่อนหรอนอนค้างแล้วแบบอาการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็แบบอ่ะโอเคแล้วก็เดินออกไป แล้วเช้าวันถัดมาสองหน่อน่ารักมากเลยอ่ะอะตอมกับมันหมี่อ่ะอย่างที่เราพูดไปใช่ปะว่าพอตัวละครเขาแบบความสูงมันไล่ๆกันแล้วมันดูแบบน่ารักมากเลยอ่ะ ของเวอร์ชันญี่ปุ่นอ่ะสูงแบบไหล่เลยอ่ะ ตัวน้องฮัตชี่อ่ะอยู่แค่ไหล่ของตัวอาโอกิอ่ะเออแต่ว่าเรื่องเนี้ยพอแบบความสูงมันใกล้ๆกันใช่ปะรู้สึกว่าเด็กสองคนเนี้ยมัดหมี่กับอะตอมอ่ะเหมือนเด็กแฝดอ่ะคือนิสัยลักษณะนิสัยอ่ะมันคือเด็กแฝดอยู่แล้วอ่ะแล้วยิ่งแบบอย่างเงี้ยยิ่งดูเด็กแฝดเข้าไปอีกอ่ะคือแบบน่ารักมากเลยอ่ะเออ มัดหมี่เนี่ยแทบจะเป็นอะตอมร่างผู้หญิงเลยอ่ะ แล้วอะตอมก็คือมัดหมี่ร่างผู้ชายอ่ะเด็กสองคนนี้มันเลยคลิกกันง่ายไงนอกจากจะมีปมเรื่องชอบ ใกล้ๆกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังแบบว่าลักษณะนิสัยของเด็กสองคนเนี้ยยังใกล้ๆกันอีกเว้ย แล้วแบบนั่งคุยกันไม่ได้สักพักหนึ่งใช่ปะเจ้าฮาร์ปก็หอบเรื่องวุ่นวายเข้ามา คือไปเคลียร์อะไรกันไม่รู้แล้วก็มาลากอะตอมขึ้นไปหากองทัพที่ดาดฟ้าแบบ ดาดฟ้าแดดแรงมากเลยเนาะคือจริงๆแล้วเราเข้าใจแหละว่ามันคือการที่ญี่ปุ่นอะเวลามีอะไรไปเคลียร์อะไรกันอะเขาขึ้นไปเคลียร์ที่ดาดฟ้าใช่ปะแต่ว่าแดดญี่ปุ่นมันไม่ได้แรงเหมือนแดดไทยบ้านเราไงเข้าใจใช่ไหม พอน้องขึ้นดาดฟ้าคือตาหยีแบบแดดสาดใส่หน้าแบบโอ้โหโอ้ my god อะ แล้วคือกองทัพก็คือย้อนแสงสุดๆไปเลยอะ เฮ้ยเอ็นดูมากๆ อ่ะก็โอเคถือว่าเขาอยากจะรักษากิมมิกดาดฟ้าเนาะแต่จริงๆอ่ะให้เปลี่ยน location ก็ยังโอเคนะสำหรับเราอ่ะเปลี่ยน location หน่อยก็ยังโอเคแบบว่า ยืนคุยกันแถวระเบียงหรือบันไดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะว่าฝั่งญี่ปุ่นก็มีมีแบบว่ามาเดินเจอกันตรงบันไดคุยกันตรงบันไดอะไรอย่างเงี้ย เออ ดาดฟ้าแดดแรงขนาดนั้น <laughs> จริงๆควรจะแบบว่าเปลี่ยนเป็นใช้บันไดแทนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม นั่นแหละก็เลยแบบเป็นเรื่องว้าวุ่นที่เราต้องมาต่อกัน อี พี หน้านะคะซึ่งก็เนี่ยเดี๋ยวดูต่อเลย เดี๋ยวดูต่อเลยว่าจะออกมาลักษณะไหน เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคน ว้าวุ่นสุดๆไปเลย แต่โดยรวมน่ารักน่ารักดีเป็นซีรีส์ที่แบบเออน่ารัก น่ารักมาตั้งแต่ตัวต้นฉบับละแล้วเวอร์ชันไทยก็คือยิ่งน่ารักเลยอ่ะ ดีมากทุกคน สำหรับใครนะคะที่อยากจะดู My Love Mix-Up Thailand นะคะเขียนรักด้วยยางลบแล้วก็สามารถรับชมได้นะคะในแอปพลิเคชัน Viu ตอน สี่ทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ออนสดตอน สองทุ่มครึ่งวันศุกร์นะคะช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะคะไปดูกันเยอะๆทุกคนสนุกมากตอนนี้ก็น่าจะไปไกลแล้วแหละเราก็กำลังจะไล่เก็บให้ทันอยู่ ไม่รู้จะทันหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวไปดู อี พี สี่ละ